คือหลังแม่ไว้ขาย
เย้
คือ นี่หนักคุณโอ้ย อันนี้เราข้างนี่อันนี้มือข้างนี้ เมื่อ
สาคูน
ปากแย่
งามแม่น้องงานเลย
ผ้าอะไรแย่กันมาแย่แล้วเหรอ
ดับคนเละมึง ครบยอง ชิมเลย
สู้ผ้าสู้
เรียนเจียวเนี่ยมึงตุ้นมึงตุ้นเจียว ปลา
บาบคำเนื้อ
อะไรเจียวปลาบะมัก
รู้เลือกทางนั่งขาแล้ว
เดี๋ยวหมดเป็นเละกินพริก
เฮ้ยกินอะไรวะ เจียวอะไรวะ
เจียวบะเนื้อเลยเนี่ย
ยาน
กินข้าวเด้อพี่น้อง
พากินนี้
อะไรจะเมียนอยู่นะ
ที่มือมือที่พาได้เรื่องรู้ตัว
มาป้อง มา มา
มา
ทำจะบาบามเลย
เอ๊ะจะรุ่นเหรอ
นี่หูนี่แล้วนะมันเปิดได้ปองไหน
กินข้าวกันเลย
เปิดมันปองเปิดหมด ปอง
กันโน ละแบ่งละ
มันซุนนี่เขาไม่ได้เกิดท่ามันซุนนี่ประมาณมันซุนนี่นะ
ไม้
ไม่เรียงเรียงเอียร์
ไม่นึงรู้เลยพูด
นี่เวลคือ
มาเอ็ก
มาเอ็กมาเอ็ก
โอ้มา
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินข้าว นี่
ที่หนาวกูเป้ต้องติดตามหมดคนเนี่ย ยูทูบเนี่ย
ติ๊กต็อกกับอาดูยูทูบกับอา เอ้ดึงลงติ๊กต็อกยูทูบไปดูนะ
ตังวัดเผื่อเหรอ มันลงซื้อ